วันนี้เสนอตอนถอดรหัสโฆษณายาหลอกลวง คุณผู้ฟังคะ ยาแผนโบราณที่โฆษณาว่าประกอบด้วยสมุนไพรที่ช่วยฟื้นฟูตับ รักษาเบาหวาน รักษาโรคเกาต์รูมาตอยด์ต่อมลูกหมากอักเสบ บำรุงเลือด แท้จริงแล้วสมุนไพรดังกล่าวออกฤทธิ์โดยรวม มีสรรพคุณเป็นแค่ยาบำรุงร่างกายเท่านั้นค่ะ บางอย่างอวดอ้างโฆษณาว่า ยาชนิดนี้ สมุนไพรชนิดนี้ หรือผลิตภัณฑ์ชนิดนี้รักษาโรคเอดส์ได้ แท้จริงเป็นแค่ยาแผนโบราณรักษาน้ำเหลืองเสียค่ะ บางอย่างอวดอ้างโฆษณาว่า ผลิตภัณฑ์ชนิดนี้แก้สมองมึนงง แก้ประสาทพิการ หรือเป็นยาคงประพันครอบจักรวาล เสริมสมรรถภาพทางเพศด้วย เสริมฮอร์โมนควบคุมโรคเบาหวานได้ด้วย แท้จริงเป็นแค่ยาหอมหรือสมุนไพรที่มีสรรพคุณบำรุงร่างกายเท่านั้นค่ะ บางอย่างอวดอ้างโฆษณาว่าเป็นสมุนไพรช่วยละลายไขมัน ลดความอ้วน ลดน้ำหนัก แท้จริงเป็นแค่ยาระบาย บรรเทาอาการท้องผูกเท่านั้นค่ะ อวดอ้างโฆษณาว่าผู้ป่วยกินแล้วหาย ผู้ป่วยแท้จริงพบว่าผู้ป่วยที่ถูกกล่าวอ้างเสียชีวิตไปแล้วค่ะ การโฆษณาเหล่านี้ล้วนผิดกฎหมาย อย.ไม่เคยอนุญาตให้โฆษณายา หรือรับรองสรรพคุณยาในลักษณะดังกล่าว มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเฝ้าระวัง หากพบโฆษณาโอ้อวดเกินจริง แจ้งเรื่องร้องเรียนสายด่วนอย. 1556 หรือศูนย์รับเรื่องร้องเรียนโฆษณาโอ้อวดเกินจริง Facebook Page หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค สนับสนุนโดยสำนักงานสาธารณสุข และภาคีเครือข่าย สื่อสุขภาวะเขต1